เยี่ยมมาก บรอกโคลีเป็นผักสีเขียว
เหมือนกับฮัก
เหมือนฮัก แข็งแรงเหมือนฮักเลยใช่ไหม
คริสเตียนคิสทีวี สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเบลล่า
ชวนเพื่อนทำอะไรคะ
ทำสลัด
ทำสลัด เพราะว่าน้องเบลล่าชอบกินสลัดหรือเปล่า
ชอบกิ้
โอ ยชอบกินผัก
น
ทำยุ่งยากไหมคะ สลัด
ไม่ค่ะ
เริ่มต้นตอนเราต้องมีอะไรก่อนคะ
แล้วก็เราก็ต้องตามจานมาก่อนนะคะ
อ่า นี่ค่ะจานค่ะ วางจาน หนูอยากกินผักอะไรบ้างจ๊ะ
นี่ผักสลัด
ผักสลัดเหรอคะ เดี๋ยวนะ เราให้เบลล่าดู ทานทานทาน อันนี้หรือเปล่าคะผักสลัด
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะ พี่เบลฉีกลงในนี้เลยค่ะ อันนี้คือผักสลัดมีสีอะไรคะ ผัก
สี
สีเขียวเนาะ
สีเขียว
สีเขียวด้วยกินแล้วต้องมีประโยชน์แน่เลย
แล้วก็สีดำ เคยเห็นหน้าน้ำมาเคยเห็นหน้าน้ำมา
อ่า อ่า แล้วก็ใส่ผักใบเขียวลงไปอีกหนึ่งชนิดค่ะ สลัดฝีมือน้องเบลล่านะคะ หนูชอบบรอกโคลี่ไหมคะ
ชอบค่ะ
โอ้ยชอบบรอกโคลี่ด้วย ใส่บรอกโคลี่ลงไปค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ยเขียวเต็มถ้วยเลยค่ะน้อง น้องชอบมะเขือเทศไหมคะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ กินไหมเอ่
ไม
ย
่
ไม่กินเหรอ แต่ต้องใส่ไปด้วย ต้องหัดกินด้วยค่ะ อ่า ใส่ไปค่ะ
ค่ะ ผมน้องไม่อยากกินมะเขือเทศ
อ่า ไม่อยากกินเหรอคะ
ค่ะ
ฝึกกินสิคะน้อง โอเคค่ะ พี่เบลล่า ผักต่อไปที่เราจะใส่นะคะ กะหล่ำสีม่วงนี่
กะลามค่ะ
ใส่ไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดนะคะ โอเค เราจะมาใส่ไข่นกกระทาเพิ่มนะ
เป็น
เพราะว่าเด็กๆชอบ อามิจะเทน้ำสลัดแล้วนะ
เทเลย
คลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่า ลองชิมดูสิเด็กๆ
Okay.
เด็กๆกินผักกันเยี่ยมมาก สวยไปไหม
ใช่ไบเบิ้ลไม่เคยชอบมะเขือเทศเลย
อ่าไม่ชอบก็ไม่กิน เยี่ยมมาก บรอกโคลี่เป็นผักสีเขียว
เหมือนกับนะ
เหมือนฮัก แข็งแรงเหมือนฮักเลยใช่ไหม
ไบเบิ้ลขอไปกินสลัดกับเบลล่าก่อนนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่เจ้าไว้พอบ๊ายบาย